มาแล้วจ้าวันนี้ชวนกินเส้นอีกแล้วค่ะ ตั้งน้ำซุปนะคะ กระดูกสันหลังหมู หัวไชเท้า รากผักชี แล้วก็กระเทียมค่ะ ต้มจนเดือดนะคะ ช้อนฟองออก ใส่ไส้หมู ตับหมูนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย น้ำตาลกรวด แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ต้มตับหมูแค่ 10 นาทีนะคะ ส่วนน้ำซุปเคี่ยวไป 1 ชั่วโมงเลยค่ะ สไลด์ถั่วฝักยาวนำไปลวกในน้ำร้อน เสร็จแล้วตักขึ้นใส่ในน้ำเย็นนะคะ สีจะได้สวยๆค่ะ ลวกหนังหมูรอไว้นะคะ เสร็จแล้วก็รวนหมูบดกับน้ำซุปค่ะ หมูบดรวนแค่พอสุกนะคะ อย่ารวนนานมากเดี๋ยวจะแข็งจนเกินไป พอครบเวลาตักไส้ออกมานะคะ ทีนี้เราก็มาหั่นเตรียมรอไว้ค่ะ ทั้งตับแล้วก็ไส้หมูของเราค่ะ หลังจากที่เราเตรียมเครื่องทั้งหมดรอไว้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงได้เลยค่ะ หมูบด ผงชูรส พริกป่น ถั่วลิสงคั่วบด น้ำปลา กุ้งแห้ง พริกน้ำส้ม แล้วก็น้ำตาล ตามด้วยน้ำมะนาว กระเทียมเจียว แล้วก็ตั้งฉ่ายค่ะ ราดน้ำซุปลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนำไปราดบนเส้นขนมจีนค่ะ ตามด้วยเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็พริกไทยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้เมนูขนมจีนต้มยำค่ะวันนี้ อย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะคะ เส้นขนมจีนนุ่มๆลื่นๆกับน้ำซุปแซ่บๆค่ะ